สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมไลลานไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมมีรถนะครับครอบครัวอเนกประสงค์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถยอดฮิตนะครับ เป็นรถตู้สามัญประจำบ้านเลยนะครับ ที่ยอดขายนะครับ ขายดีมากๆเลยนะครับ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นนะครับ ทั้ง 2 คันนี้นะครับ ราคาเดียวกันไปเลยนะครับ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 60,000 บาทนะครับ และทั้ง 2 คันนี้นะครับเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ preview นะครับวิดีโอนะครับรอบคันนะครับทั้งภายในภายนอกกันก่อนเลยครับ และเป็นยังไงกันบ้างครับ ทั้ง 2 คันนี้นะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ ราคาเดียวกันไปเลยนะครับ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 60,000 บาทเลยนะครับ เหลือเพียงแค่ 1,090,000 บาทเท่านั้นนะครับ ทั้ง 2 คันนี้เอาไปเลยราคาเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคันนี้นะครับ สีน้ำตาลนะครับ Hyundai H-1 นะครับ 2.5 Deluxe เป็นรุ่นท็อปสุดปี 2019 สีน้ำตาลคันนี้นะครับ ได้ประตูไฟฟ้านะครับ มีกล้องรอบคัน cruise control นะครับ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับ ทีวี 2 จอนั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งคันนะครับ จะเป็นสีดำนั่นเองนะครับสำหรับ Hyundai นะครับ H-1 นะครับ 2.5 Elite เป็นโฉม Minor Change นะครับ ปี 2020 จะได้กระจังหน้า diamond แบบนี้นะครับ และคันนี้นะครับที่พิเศษนะครับ ติดตั้งประตูไฟฟ้ามาแล้วนะครับหนึ่งข้างนั่นเองนะครับ และยังมีทีวี 2 จอ จอหน้าจอเพดาน และยังมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจัดให้ราคาเดียวกันเลยนะครับ และวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับรายละเอียดนะครับทั้ง 2 คันนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับในส่วนของคันนี้กันก่อนเลยนะครับ จะเป็น Hyundai H-1 นะครับ 2.5 Deluxe ปี 2019 สีน้ำตาลหรือสี Black Brown นะครับ จะมีกล้องรอบคันนะครับ กระจังหน้าโครเมียมเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนั่นเองนะครับ ล้อแม็กนะครับอัลลอยนะครับ ขอบ 16 แม็กตรงรุ่นของ Hyundai เลยนะครับ แม็กสวยมากๆเลยนะครับ และสำหรับด้านในนะครับ คันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเลยนะครับ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ สีครีมนะครับหรือสีเบจหัวหมอนนะครับรองรับศีรษะนะครับดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนะครับและในส่วนของหน้าจอนะครับคันนี้นะครับเขาจะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับนี่มีกล้องมาแล้วฮะให้รอบคันนะครับกล้อง 360 องศามาให้รอบคันแล้วนั่นเองนะครับนี่มุมมองกล้องมีเซ็นเซอร์ด้านหลังออปชั่นมีเดียนะครับพื้นฐานทั่วไปมีให้ครบเลยนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้ด้วยนะครับและสำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับใช้น้อยจริงๆนะครับมือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอดไมล์เพียง 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคู่มือ book service กุญแจสำรองมีให้ครบพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับมี cruise control มาให้แล้วนะครับและยังมีในส่วนของด้านข้างแผงประตูนะครับจะมีสวิตช์นะครับควบคุมนะครับประตูนะครับไฟฟ้าทั้งซ้ายขวามาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับกระจกมองข้างนะครับพับปรับแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับและนี่เลยนะครับจะได้ประตูไฟฟ้ามาจากโรงงานเลยนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับอันนี้ตรงรุ่นเลยนะครับภายในเบาะหนังสีครีมสีเบจนะครับสวยมากๆนะครับใหม่มากๆเลยนะครับไม่มีช้ำนะครับไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับและนะครับในรุ่นท็อปสุดเขาจะมาพร้อมด้วยทีวีนะครับเพดานนะครับ ที่มาจากโรงงานจากศูนย์จากโชว์รูมนะครับเขาจะสะท้อนภาพหน้าจอนะครับจากหน้าจอหลักทางด้านหน้านั่นเองนะครับออปชันต่างๆนะครับโอ้ถือว่าครบจัดเต็มมากๆระบบแอร์นะครับเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับฝ้าเพดานนะครับใสสะอาดนะครับใหม่มากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ประตูไฟฟ้านะครับก็สไลด์ปิดนะครับแบบออโต้แบบนี้เลยนะครับด้านท้ายนะครับไฟท้ายนะครับนี่เป็น LED แล้วนะครับสำหรับโฉมใหม่นะครับเป็นรุ่น Deluxe นั่นเองนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนี่เวลาเปิดนะครับแค่นี้นะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนเลยนะครับเม็ดสปอตเม็ดอาร์ครอยร่องน้ำต่างๆนะครับน็อตนะครับไม่มีขันไม่มีถอดนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับไลออนคาร์การันตีแน่นอนนะครับนี่สวยงามมากสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูรีวิวของเราตรงนี้นะครับแล้วตัดสินใจได้เลยนะครับเราจะรีวิวให้ดูกันทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดเลยนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของ Hyundai H-1 นะครับอีก1คันและสำหรับอีก1คันนะครับจะเป็น Hyundai H-1 นะครับ 2.5 Elite เป็นโฉม Minor Change กระจังหน้า Diamond แบบนี้มาในปี 2020 เลยนะครับและคันนี้นะครับจะได้เป็นสีดำนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับกระจังหน้านะครับ Minor Change ตัวใหม่แบบนี้เลยนะครับบางท่านจะเรียกว่าหน้า Diamond นะครับหน้าปลานะครับหรือกระจังหน้าเพชรก็ได้นะครับแล้วแต่เรียกกันเลยนะครับไฟหน้าก็จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเปิดปิดแบบออโต้เหมือนกันนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้1คู่เหมือนกันนะครับและคันนี้นะครับเขาจะเป็นสีดำนั่นเองนะครับไม่ใช่สีน้ำตาลนะครับคันนี้จะเป็นสีดำนะครับตัวรถสวยงามมากๆเลยนะครับล้อแม็กนะครับ Minor Change โฉมใหม่นะครับ จะเป็นแม็กนะครับลายใหม่ขอบ 16 แบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ และสำหรับด้านในนะครับตัวรถกันบ้างนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับ ภายในนะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ สีครีมนะครับนี่สีเบจนะครับ เบาะใหม่มากๆเลยนะครับฝ้าเพดานต่างๆนะครับพลาสติกนะครับ ในส่วนของม่านบังแดดอะไรต่างๆนะครับ ยังห่ออยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และคันนี้นะครับเลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ มีบัตรดูแลเช็คระยะตามระยะเลยนะครับ หน้าจอนะครับ จะได้หน้าจอนะครับ ติดตั้งส่วนของหน้าจอ Android มีกล้องมองหลังนะครับ สามารถเชื่อมนะครับมัลติมีเดียต่างๆนะครับ พื้นฐานมีให้ครบเลยนะครับ และเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับ และนี่ครับติดตั้งประตูไฟฟ้ามาแล้วนะครับหนึ่งข้างนั่นเองนะครับสำหรับด้านซ้ายนะครับนี่ และภายในนะครับจะได้นะครับเบาะหนังนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ต้องบอกว่ารุ่น Elite กับ Deluxe นะครับภายในนะครับแทบไม่แตกต่างเลยนะครับ จะได้เบาะหนังมาจากโรงงานแล้วนั่นเองนะครับ และยังมีในส่วนของทีวีเพดานนะครับ อันนี้ที่ติดตั้งเพิ่มนะครับ ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ประมาณ15 นิ้วเลยนะครับ เขาจะสะท้อนภาพหน้าจอจากด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่สวยงามมากนะครับพลาสติกนะครับตามรางต่างๆนะครับ ยังห่ออยู่เลยนะครับบ่งบอกถึงความใหม่เลยนะครับ และประตูนะครับสามารถกดปิดจากด้านข้างตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะครับ ด้านหน้าฝั่งคนขับได้อีกหนึ่งจุดนะครับนี่ประตูไฟฟ้านะครับ มีมาให้ครบแล้วนะครับดิสเบรกโหมด4ล้อนะครับ ไฟท้ายเป็น LED เช่นเดียวกันนะครับ จะมีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์นะครับมีมาให้เหมือนกันแล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับด้านในเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับ โครงสร้างตัวรถนะครับรอยร่องน้ำเม็ดสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ไม่มีขันไม่มีถอดไม่เคยมีอุบัติเหตุ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับไลออนคาร์ของเรานะครับการันตีให้นะครับ100%เลยนะครับ และเราก็ยังได้รับการตรวจรับประกันคุณภาพนะครับ จาก One2Car Inspection นะครับให้เรียบร้อยแล้วทั้ง 2 คันนะครับ ได้รับรถเกรด A ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของภายในเครื่องยนต์นะครับ โครงสร้างด้านหน้าทั้ง 2 คันนี้กันครับ และสำหรับโครงสร้างด้านหน้านะครับสำหรับคันนี้นะครับน็อตไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับคันนี้นะครับจะเป็นรุ่นท็อปสุดตัว Deluxe สีน้ำตาลนั่นเองนะครับแผ่นกันความร้อนต่างๆนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับแก้ม2ฝั่งซ้ายขวาโครงสร้างนะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับและเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซลนะครับหรือ 2,500 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ A2 175 แรงม้าแล้วนั่นเองนะครับเครื่องได้รับการดูแลนะครับค่อนข้างใหม่เลยนะครับพอเขาเข้าศูนย์นะครับดูแลนะครับเช็คระยะตามระยะนะครับไม่มีว่างไม่มีเว้นเลยนะครับนี่นะครับน้ำหนักเบามากๆนะครับและอีกหนึ่งคันนะครับจะเป็นรุ่นนะครับ Hyundai H-1 นะครับ 2.5 Elite ปี 2020 นะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนั่นเองนะครับโครงสร้างนะครับเหมือนกันนะครับไม่มีขันไม่มีถอดนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับฝาเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์นะครับ common rail ดีเซล 2,500 ซีซีนะครับ175 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ A2 เหมือนกันแล้วนั่นเองนะครับเครื่องตัวนี้ต้องบอกว่าอึดถึกทนนะครับอัตราเร่งดีนะครับและที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับไม่จุกจิกเลยนะครับนี่เวลาปิดแค่นี้เองนะครับและวันนี้นะครับเรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษราคาเดียวกันเลยนะครับให้ส่วนลดนะครับสูงสุดถึง 60,000 บาทเลยนะครับทั้งรับ2คันนี้นะครับวันนี้เหลือเพียงแค่ 1,90,000 บาทเท่านั้นนะครับจากราคาปกตินะครับหน้าร้านนะครับ 1,150,000 วันนี้ให้ไปเลย 60,000 เหลือเพียงแค่ 1,90,000 บาทเท่านั้นนะครับคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับและสำหรับราคานี้ยังไม่หมดยังมาพร้อมด้วยนะครับโปรโมชั่นของแถมต่างๆนะครับของทางร้านเรานะครับจัดเต็มแน่นอนนะครับซื้อสดไม่บวกแวตซื้อจากไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับกรณีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 18,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกมากๆเลยนะครับเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ 2.59% เท่านั้นนะครับของแถมจะเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับฟรีดาวน์นะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีกล้องบันทึกหน้ารถให้1เครื่องฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศแถมฟรีให้1ปีเต็มและยังไม่หมดเรามีบริการหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับลูกค้านะครับอุ่นใจลูกค้าสบายใจได้เลยว่าได้รถสวยเป็นรถบ้านนะครับไม่แท้นะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนเรายังมีใบ cer ตรวจรับประกันคุณภาพนะครับจาก One2Car Inspection นะครับได้รับรถเกรด A แล้วนั่นเองนะครับไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับสบายใจได้เลยนะครับและนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะครับเรามีไฟแนนซ์บริการนะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการนะครับจะส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับและนะครับลูกค้าท่านใดสนใจที่อยากจะเข้ามาชมนะครับรถสวยนะครับที่หน้าร้านของเรานะครับเพียงแค่ search ใน Google Map นะครับว่า Lion Car รถมือ 2 เป็นภาษาไทยเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับอยู่บางบัวทองนนทบุรีนะครับอยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับอยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตไม่ไกลนะครับเข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับเปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเสาร์อาทิตย์ก็เปิดวันหยุดก็เปิดนะครับเข้ามาเลือกชมรถสวยกันได้ทุกวันเลยนะครับและนะครับวันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับทั้ง2คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ